ครูพงษ์นำโคนนะครับ ขึ้นไปแลก กับโคนของอุปการ เพราะว่าโคนตัวนี้ยืนดีมากนะครับ ฝ่ายอุปการตัดสินใจกินแลกโคน ครูพงษ์นำม้านะครับขึ้นไปกิน พร้อมทั้งโจมตีเม็ด อุปการตัดสินใจนำเม็ดขึ้นมาไล่โคน ครูพงษ์นำโคนนะครับดันบุกขึ้นไป แลกกับโคนที่ฉอชิง3จังหวะนี้อุปการตัดสินใจกินแลก ครูพงษ์นำเบี้ยขึ้นไปกิน อุปการนำเรือกอมางอหนึ่ง ในจังหวะนี้ ถ้าหากว่าครูพงษ์หงายเบี้ยนะครับฝ่ายอุปการมีแต้มศอกกลับ คือเดินเบี้ยคว่ำไล่ม้านะครับผม แล้วจะได้กิน เบี้ยหงายนะครับ ดังนั้น ครูพงษ์เดินแต้มนี้ครับไล่เม็ด จังหวะนี้ฝ่ายอุปการตัดสินใจใช้เม็ดนะครับกินแลกเบี้ย ครูพงษ์ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน ฝ่ายอุปการเดินเบี้ยขึ้นมาแลกเพื่อเตรียมเปิดคลองเรือ จังหวะนี้ครูพงษ์ตัดสินใจนำม้าเข้าไปบุก ไล่กินเรือครับ อุปการตัดสินใจกินแลกเรือ ครูพงษ์กินตอบ ฝ่ายอุปการรู้ทันว่าเรือของครูพงษ์จะไปรุกกินม้านะครับจึงขยับขุนลงไปที่คอหนึ่ง ครูพงษ์ ไม่ต้องการให้อุปการได้เปิดคลองเรือนะครับจึงส่งเบี้ยขึ้นไป อุปการจึงส่งเบี้ยขึ้นมาจะมาหงายครับ จังหวะนี้ครูพงษ์ตัดสินใจถอยม้ากลับมาเพื่อเตรียมหงายเบี้ย อุปการ ตัดสินใจหงายเบี้ยครับ ครูพงษ์หงายด้วยครับผมด้วยเบี้ยที่จอ3จังหวะนี้อุปการตัดสินใจนำเรือมาแลก ซึ่งครูพงษ์คิดว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากว่าเป็นรองเม็ดนะครับผมเป็นรองสักหมากอยู่ ถ้าแลกเรือมีโอกาสที่จะแพ้ปลายกระดานนะครับ ดังนั้นอาจจะต้องเก็บเรือไว้จะมีโอกาสเสมอมากกว่านะครับ เมื่อครูพงษ์เห็นดังนั้นนะครับผมจึงตัดสินใจกินแลกเรือรุกเลย ฝ่ายอุปการใช้ขุนกิน แล้วจังหวะนี้ครูพงษ์ถอยม้ามากินเบี้ยหงายครับ เท่ากับว่าเกมนี้ครูพงษ์ได้เปรียบ เบี้ยหงายนะครับผมกับสักหมากเม็ดนะครับสู้กับเบี้ย